สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Idle Adventure นะครับ วันนี้จะมาสรุปดราม่า เอ่อที่เขาต้อง reroll ก่อนเลยครับ บางคนงง อันนี้คนถามมีเยอะนะ เฮ้ยทำไมอยู่ดีเขา reroll ครับพี่มีเกมเป็นไรอะพี่หรือปิดนานอยู่เหมือนกันเนาะ อันนี้จะมาสรุปปัญหา ห้า ข้อที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟังนะครับสำหรับผู้เล่นที่ตกข่าว มีก็ตกข่าวนะ เพราะว่าปกติเนี่ยมีตื่นแต่ตีห้าทำงานเสร็จอ๋อมีนอนแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มอ่ะ พอดีดราม่าที่เกิดขึ้นมาเป็นในช่วงเที่ยงคืนถึงประมาณเจ็ดโมงนะครับ จะบอกว่ารอดรอดไปหรือตกข่าวดีหรือเปล่าไม่รู้นะ โดยทางทีมงานแจ้งขึ้นมาเลยครับ Ragnarok Idle Adventure จะทำการปิดปรับปรุง Server ฉุกเฉินครับว่าฉุกเฉินเลยนะ เป็นความภัยมั่นคงแห่งเกมเลยนะครับ สามสิบ มกราคมตอน เก้าโมงยี่สิบ ถึงเที่ยงครึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ที่มีอัดคลิปตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้ว ก็ถ้าเกิดเขาไม่แก้ปัญหา ห้า ข้อนี้ก็หนักเลยนะ มีใช้คำว่าหนักเลยนะ แล้วก็เป็นภัยมั่นคงกับคนที่เขาจะ refund อีกเยอะเลยนะ ก็คิดว่าอยากจะให้ทางทีมงานพยายามจัดการตัวเกมให้ดี อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะ Ragnarok Idle ในบรรดาในบรรดาเกม idle ที่มีเล่นนะมีให้ Ragnarok ยืนหนึ่งเลยสนุกมาก ใช้คำว่าสนุกมาก คือถ้าทางทีมงานมีมีอยากแนะนำนิดนึงได้ไหมอยากอยากให้จ้างใครสักคนหนึ่งอ่ะ เป็นคล้ายๆ call center ที่ตอบในบอร์ดเพื่อนเออลองดูตัวอย่างอย่าง Black Clover ก็ได้ครับเขาจะมีจ้างแอดมินไว้คนหนึ่งเลยคอยคอยตอบคำถามผู้เล่นเขาทำดีนะ เวลามีปัญหาอะไรเขาจะช่วยผู้เล่นหมดเลยอันนี้ดี อันนี้เหมือนแบบเวลาคนถามอะไรในบอร์ดไม่มีคนตอบ อันนี้หมีว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เอาเรามาเริ่มปัญหาแรกเลยนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนไปมีคนการ์ดทองหายเพียบเลยนะ เอาก็อันนี้หมีแคมมาให้ดูเลยนะครับ ตอนแรกผมสงสัยว่าจำผิด การ์ดผมใส่ตรงนี้หรือเปล่าหรือ การ์ดทองหายหรือเปล่านะ คืนช่วงข้ามปรับให้ตัวได้โบนัสสามจากการ์ดทอง สิบสอง ใบ ผมเข้าเกมมาเป็นในแบบรูปแบบและโบนัสหายไปหมดเลยครับ คือจำได้ว่าใส่อันนี้หมีต้องบอกบอกว่าเรื่องนี้ หมีลองไปกดย้อนดูตอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนกันไปอ่ะถึงประมาณตีสามคนบ่นเรื่องนี้กันเยอะครับ บางคนบอกว่ายิ่งปิดเกมยิ่ง login การ์ดหายหมดตัว <laughs> ตอนแรกหายอยู่สองใบ ยิ่งไป reload logout ออกจากเกมครับ แล้วกลับเข้ามาการ์ดทองยิ่งหายเลยนะ อันนี้ก็เป็นภัยมั่นคงเอ่อต้องบอกว่าเป็นภัยความมั่นคงของ Ragnarok Idle ระดับห้าเลยนะ การ์ดทองหายนี่ก็ สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยถือว่าหนักหน่วงมากครับอย่าว่าอย่างนี้เลยสุลต่านการ์ดทองหายหมดตัวเขาก็ไม่เล่นนะหมีพูดถูกไหมเพราะหน้านี้ต้องรีบแก้ไขด่วนๆเลยครับ อ่ะต่อไปในส่วนข้อที่สองนะครับก็คือมีบั๊กแจกทองบางคนได้ทองหนึ่งแสนหนึ่งเอาบางคนก็สองแสนบางคนก็สามแสน เมื่อวานผมเล่นเล่นใหม่ครับผมเผลอหลับไปโอ้โหเหมือนหมีเลยนะ <laughs> หมียังไม่รู้เลยมันเกิดเรื่องอะไรเนี่ย แค่เปิด เกมค้างไว้ครับเข้ามากดที่จดหมายปรากฏว่าเออเข้ามาห้าหมื่นที่จดหมายมีจดหมายส่งมาห้าสิบฉบับเลยครับโอ้โหแบบงงๆในหนึ่งดึงเลยนะ แล้วผมได้ รับทั้งหมดพอเด้งขึ้นมาสามแสนผมนึกว่าบั๊ก ผมเลยกดกดปิดเกมใหม่ครับแต่ทองสามแสนก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับโอ้โหทางทีมงานใจดีไหมล่ะเออ เออเลยลองไปกดซื้อเซนนี่เก้าร้อยเก้าสิบอันใช้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทองคือซื้อได้ทุกอย่างตามปกติครับต้องบอกว่าทีมงานใจดียังไงล่ะไม่ใช่แล้วนะคือจริงๆอันนี้มันบั๊กร้ายแรงมากเพราะว่าที่หมีไปเช็คมาบางคนได้ทองแสนหนึ่งบางคนได้คนบางคนได้สองแสนบางคนได้สามแสนบางคนไม่ได้อะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเลยจำเป็นต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเลยเพราะว่าอย่างนี้สุลต่านกูจะเติมเงินไปทำไมอ่ะเอาหมีหมีพูดถูกไหม นั่นแหละก็ทางงานทำงานก็น่าจะต้องจัดการปัญหานี้เลยครับ ไม่งั้นแย่แน่นอนนะ อ่ะต่อไปข้อที่สามนะครับกิจการไต่หอสุลต่านแพ้โปครับแพ้โปนะอันนี้โอ้โหเขาลงมาให้ดูเลย สุลต่านแพ้โปโปผ่านด่านไปไกลที่สุดภายในแค่ ห้าถึงแปด วิสุลต่านกด replay ดู สุลต่านลั่น ไม่แก้พวกเรา refund แน่นอนครับนี่เขาลงไว้เลยนะครับ โดนโจรปล้นโดนโปปล้นโอ้โหไม่ไม่โจรโปเลยนะโจรโปปล้นที่หนึ่งหอคอยไปหน้าด้านๆเลยครับผมรับไม่ได้หลังกิดปีนหอด้วยแจ้งเพจไม่แป้งก็ไม่ตอบ จริงนะแต่คืออันนี้มีพูดจริงนะตอนเนี้ยคนเล่นเยอะ คือทางทีมงานน่าจะได้เงินเยอะอยู่แล้วมีแนะนำให้จ้างคนเถอะครับเอาเอามาตอบปัญหา call center อ่ะควรจะตอบภายในไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอันนี้พูดจริงๆนะจากจากเกมแบบอย่าง Black Clover อย่างอะไรเขาจะทำทีมงานมาค่อนข้างดีแล้วก็ คือรวยขนาดนี้จ้างเถอะเชื่อหมีแล้วก็ไปจ้างประสานงานทีมงานสักคนหนึ่งไปดูแลบอร์ดครับเวลาผู้เล่นมีปัญหาอะไรก็ไปตอบอย่างออ Black Clover ที่เขาตอบดีมากนะใครลงอะไรทำคือต้องบอกว่าแอดมินลงไปตอบในบอร์ดเองเลยเวลาผู้เล่นลงมีปัญหาอะไรเขาเขาไปตอบเองรัวๆอย่างนี้ดีกว่าเชื่อหมีเป็นการจัดการปัญหาที่ดีครับ คือรายได้ได้เยอะอยู่แล้วอ่ะเอามีมีมีเห็นนะรายได้อ่ะสามวันแรกก็ขึ้นขึ้นต้นต้นหนึ่งถึงสามเลยใช่ไหม เนี่ยแล้วผ่านด่านห้าถึงแปดวิสิบเอ็ดวิถ้าวันนี้ไม่ตอบ สุลต่านจะไม่ทนครับผมจะ refund แล้วครับฮือผมอยู่ไม่ได้แล้วคืออันนี้ต้องให้ให้ทางทีมงานรีบแก้ไขเรื่องโปรโปรมันไม่ไหวจริงๆหมีเจอหมีหมีเจอไต่หอบางทีหมี ติดด่านไหนใช่ไหมหมีลองไปกด replay ดูโอ้ยเฮียมายิง Storm Gust ห้าวิหายอ่ะหายหมดเลยนะมันก็เวอร์ไปไปปะวะ อ่าต่อไปข้อที่สี่นะครับ บางคนบักสมุดเมื่อคืนอยู่ดีๆตื่นมาครับไปรับจดหมายมาก็ไม่รู้ว่าได้สมุดมาเลย สามร้อยถึงสาม ห้าร้อย อัน บางคนโชคดีก็ประมาณ สามร้อย บางคนโคตรดวงก็ ห้าร้อย อันเลย ทีนี้เกิดขึ้นก็คือกดการ์ดกันมันมือเลยครับ ทีนี้โอ้โห ก็อันนี้ก็เป็นภัยความมั่นคงของ Ragnarok idle adventure หนักใช้คำว่าหนักมากเลยนะฮือถ้าไม่แก้นี่จบสิ้นแน่นอนนะครับ อันนี้หมีบอกจริงนะ ตอนนี้หมีทำไกด์อ่ะน่าจะเป็น Ragnarok ต้นๆแล้วแหละ คนแรกเลยมั้งคือหมีลงทับทุกไกด์เลยอะไม่หรอกคือปกติหมีไปลงเกมไหนถ้าเขาจ้างอ่ะหมีทำเต็มที่อย่างนี้ทุกเกมเพื่อนมันไปดูได้เลย Ragnarok Origin ทุกเกมที่หมีไปอ่ะ Black Clover หมีก็เดือนหนึ่งก็ร้อยคลิปไอ้ Ragnarok Idle นี่ก็ สองอาทิตย์ได้ใช่ไหม นี่ก็ประมาณหกสิบคลิปแล้ว <laughs> ไม่มีใครทำไวกว่าหมีแน่นอนอ่ะหมีกล้าพูดเลยอ่ะ เพราะนั้นเกมตอนนี้สำหรับหมีกำลังมาดีมากเลยครับ แต่ว่าถ้าทางทีมงานไม่จัดการผู้เล่นหายเยอะคนมันก็ดูน้อยลงถูกไหมก็อันนี้พูดจริงๆนะ ต้องจัดการครับ อะไรที่มันไม่ดีก็ ตัดหัวเถอะ อย่างโปเปอร์อย่าไปเลี้ยงเลยเชื่อหมีมันไม่ดีอ่ะ ไม่งั้นถ้าเกิดสุลต่านเขาเติมกันอย่างเงี้ยอะใจเขาใจเราก็เติมไปแสนสองแสนไปแป๊บแพ้โปรห้าสิบบาทอย่างเงี้ยกูจะเล่นต่อ กูจะเติมทำไมใช่ไหมเออลองใจเขาใจเราดูครับแต่เออเรื่องโปรอันนี้คือหมีเคยทำตั้งแต่คลิปที่แล้วอะมันต้องลงดาบจริงๆนะ อ่ะต่อไปข้อที่ห้า bug Dark Lord มีคนได้ Dark Lord ตอนตีห้าอันนี้ไม่แน่ใจว่าได้จากกิจกรรมหรือว่าเขาได้ทองมาสามแสนหรือห้าแสนแล้วไปสุ่มได้ แต่ Dark Lord เซฟนอกมันเป็นกิจกรรมนะซึ่งหมีอันนี้หมีไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหมีก็หลับไปนะครับช่วงเวลานั้น บอกแล้วเป็นคนอนามัยดีจัดเลยนะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มหมีก็หลับไปแล้ว คือหลับของหมีนี่คือมันเหนื่อยเหนื่อยมากเพราะว่าทำเกมตอนนี้คือสิบเกมบวกทำทุกคอนเทนต์แล้วก็นั่งทำรายวันสิบเกมต่อวันหนึ่งเพื่อนๆว่าตึงไหมทีนี้พอ สี่ห้าทุ่มบางทีหมีหัวถึงหมอนหมีหลับเลยจริงๆวิญญาณออกจากร่างเลยอะ แล้วก็เจออีกทีตีห้านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคือในเรื่อง Dark Lord เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นกิจกรรมหรือ bug ที่เขาใช้ทองอะไรตอนนี้ทีมงานก็ต้องจัดการครับไม่งั้นงั้นแล้วก็ สุลต่านที่เขากำลังจะเติมกันน่ะเขา <laughs> เขาจะรู้สึกยังไงเอาอันนี้หมีอันนี้หมีไม่ได้พูดถึงตัวเองนะเพราะว่าหมีไม่ได้สายเติมเยอะอยู่แล้วแต่เราพูดถึงไงว่า เออสุลต่านเนี่ยเขาเป็นเหมือนหัวจ่ายให้กับเซิร์ฟเวอร์ทางทีมงานต้องดูแลคนพวกนี้ดีๆแต่คือสายฟรีสายเติมน้อยที่เขาเติมบ้างไม่เติมบ้างทีมงานก็ต้องดูแลด้วยเพราะว่ามันคือคนที่เออสนับสนุนเราถูกไหมครับ นั่นแหละก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเออบ่ายหนึ่งนะครับว่าทางทีมงานจะจัดการปัญหาเรื่องพวกนี้ยังไงนะ เพราะตอนนี้ก็ระดับวิกฤตเลยแล้ว <laughs> ไอ้ห้าเรื่องนี่คือวิกฤตเลยนะไอ้เรื่องหนึ่งเปิดเอ่อการ์ดทองหายอ่ะแล้วเอ้ยเอ้ยผมตาฝาดไปหรือเปล่าเฮ้ยลองออกเกมแล้วเข้ามาใหม่เฮียหายทั้งตัวเลย <laughs> มันเล่นไม่ได้ไงถูกป่ะ ต่อไปบั๊กจบกิจกรรมบางคนได้ทองแสนหนึ่งสองแสนอันนี้ก็เกินไปจริงๆนะต่อไปข้อที่สามกิจกรรมหอสุลต่านแพ้โปโอ้อันนี้รับไม่ได้จริงๆข้อที่สี่บางคนบั๊กได้สมุดร้อยสามร้อยอ่ะขอให้คนเล่นเกม Ragnarok Idle ขอ เผื่อใครมีอะไรสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ห้า ข้อนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนก็ได้ คิดว่าเป็นในส่วนการปิดเซิร์ฟแล้วกันมาแลกเปลี่ยนว่าเฮ้ยเกมมันจะรอดไหมวะเนี่ยเกมเขาจะแก้ปัญหาได้ไหมผมอยู่ไม่ไหวเลยครับ แต่ทุกคนยอมรับมาว่าจริงๆ Ragnarok idle adventure เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะ สนุกนะ ถูกไหมครับ อ่ะก็ขอให้เขาแก้ปัญหาให้ดีแล้วกันนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ